วันนี้นะครับ ผมก็จะมาให้ดูนะครับ หรือว่ามาแนะนำนะครับสำหรับคนที่กำลังเลือกนะครับเลือกซื้อนะครับ กล้องนะครับวงจรปิดสักตัวหนึ่งนะครับ ที่บางคนขี้เกียจเดินสายนะก็คือหมายความว่าอยากจะใช้ Wi-Fi นะครับ ไม่อยากจะเดินสายมันยุ่งยากนะครับถึงว่ามีสายแลนแต่ก็ บางทีมันก็สิ้นเปลืองนะครับเป็นสายระยงระยางนะครับผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับ vstarcam นะครับตัวนี้นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เนี่ย ซี เอส นะครับ ยี่สิบหก คิว นะครับ อันนี้ผมได้ทำการเสียบทดลองแล้วนะครับเนี่ย ตัวนี้ก็มีสายชาร์จ นะครับก็เรียกว่า เป็นสายชาร์จนี่แหละแบบสายชาร์จนี่แหละแต่ว่าตัวเนี้ยมันไม่มีถ่านนะครับมันไม่มีแบตเตอรี่ในตัว มันต้องเสียบตลอดตลอดเวลานะครับตัวนี้ ถ้าเราดึงปลั๊กตัวนี้ออก ไอ้เครื่องไอ้ตัวกล้องเนี่ยมันก็จะไม่สามารถทำงานได้นะครับตัวนี้ก็ลองเสียบเทสดูนะตัวนี้ นะครับมันจะแถมมากับอะแดปเตอร์ห้าโวลต์นะครับตัวนี้ นี่ก็มีเสาเนี่ยเป็นรุ่นล่าสุดเลยนะครับของปี ปีนี้เลยนะครับตัวนี้ เห็นไหมครับ ด้านหลังจะมีลำโพงสามารถพูดคุยโต้ตอบมี มีไมค์ในตัวนะครับเห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ ผมจะหงายให้ดู ตัวนี้นะครับสำหรับเจ้า vstarcam ตัวนี้ เห็นไหมเนี่ยครับ เขาก็จะมีบาร์ที่ผมเอามือปิดไว้เนี่ยมันจะมีบาร์บาร์ของเขาอยู่นะเอามาสแกนนะเวลาเราติดตั้งนะ เราก็ใช้แอปนะครับ ไอโฟน เนี่ยตัวนี้ ไอโฟน ตัวนี้ เอามาสแกนตัวนี้นะครับ แล้วทีนี้มันก็สามารถจูนให้มันเจอกับเจ้ากล้องตัวนี้ได้นะครับ การติดตั้งก็มีหลายวิธีนะครับติดตั้งผ่านสายแลนก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นรูน็อตนะครับสำหรับใส่ขาเขาจะแถมขามาให้นะครับตัวนี้ นี่เลยนะครับมีสายแลนนะครับ สามารถติดตั้งแบบมีสายก็ได้นะครับนี่เลยอันนี้เสา สัญญาณจะทำให้รับ สัญญาณแล้วก็ปล่อยสัญญาณในตัวได้ดีขึ้นนะครับมีเสานะครับ ก็ยาวประมาณสักสี่ห้านิ้วมั้งตัวนี้คร่าวๆนะตัวนี้ ประมาณนี้เลยนะครับ ทีนี้มาให้ดูด้านหน้ากัน ตัวนี้นะครับที่ผมเลือกนะ เพราะว่ามันเป็นกล้องที่ว่า ก็ดูประมาณ ผมดูจริงๆนะครับพูดพูดแบบตรงๆเลยก็คือดูประมาณ เกือบอาทิตย์นะครับ ก็คือทีแรกกะจะซื้อ กล้องเนี่ย แบบเนี้ย ก็ดูที่เขาซื้อขายกันก็ ใจนะอยากจะได้ถูกที่สุดแต่มันอยากได้ดีๆนะครับ สองสามร้อยสี่ห้าร้อย ดูไปดูมาลามปาม อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละ จะเล่นยี่ห้อนี้มาก่อนเดี๋ยววันหน้าค่อย ค่อยซื้อยี่ห้ออื่นมาลองอีกนะครับก็เลยเจาะจง vstarcam ทีนี้ก็เจาะจงรุ่นที่มันต้องเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะสามารถรองรับ Wi-Fi Router ห้าจี ได้อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็อยากให้มันมีเสานะครับให้มันให้มัน รับ Wi-Fi ได้ดีนะครับ อ่าแล้วก็สามารถพูดคุยโต้ตอบได้เนี่ยอันนี้คือหลักการที่ผม ผมเลือกนะครับก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อยากได้ที่มันกลางคืนให้มันโอเคหน่อยนะครับก็คือ พวก Night Mode ต่างๆเนี่ยตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับใช้ได้นะครับตัวนี้ เลนส์สวยนะครับรูปลักษณ์สวยไม่ใหญ่โตเกินไปนะครับ ตัวนี้หมุนนะครับ หมุนหมุนแบบนี้นะครับตัวนี้ก็ขึ้นไปนะครับ อาจจะไม่ถึงขนาด หลังเลยนะครับตัวนี้ก็ประมาณนี้นะขึ้นมาประมาณ ร้อยกว่าองศามั้งแต่อยู่ประมาณเนี้ยก็หยุดนะครับส่วนตัวนี้หมุนรอบเลยนะครับหมุนรอบเลยนะครับ ครับ นี่ประมาณหมุนรอบเลยประมาณ สามร้อยกว่าองศาเนี่ยเนี่ยประมาณนี้นะครับ นี่เลยนะครับตัวนี้มันดีอย่างนะครับมีระบบ เอ ไอ นะครับตรวจจับ ความเคลื่อนไหวนะครับของ คนเราเนี่ยนะครับเวลาเราเดินไปเดินมานะครับแล้วก็ โอ้เมนูมันเยอะมากบอกไม่ถูกนะครับลองมาดูรีวิวในช่อง หลายๆช่องที่เขา ขายพวกกล้องดูอันนี้ผม ผมไม่ได้ขายกล้องแต่ว่าเผอิญเอามาให้ดูเฉยๆว่าเออถ้าใครอยากได้ กล้องวงจรปิดสักตัว IP Camera สักตัวในประเภทต่อ Wi-Fi เนี่ยลอง ลองซื้อตัวนี้มาใช้ดูนะครับถือว่าราคาไม่แพงตัวนี้ผมซื้อมาพันกว่าบาทเองนะครับตัวนี้ นะพันกว่าบาท ถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณพันห้าพันหกอะไรประมาณนี้แหละขึ้นลงแหละนะแต่ว่า ราคานี้คือ ได้ memory นะหก หกสิบ G จิกนะครับแต่ตัวเนี้ย ใส่ได้สูงสุดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นขานะครับเมื่อกี้ผมก็แกะ ไปทีนึงละนะครับมาให้ดูนาทีละในอีกช่องหนึ่งนะครับ อันนี้ก็มีขาเขาก็ต้องเอาตัวเนี้ยเนี่ยยึดยึดกับใต้กล้องนะครับ ส่วนตัวเนี้ยสองตัวเนี่ยเขาก็จะมีน็อตพุกให้เราเราก็มายึดติด ฝาผนังก็ได้เสาก็ได้แล้วแต่แล้วแต่มุมนะครับตัวนี้เป็นพลาสติกเกรด A นะครับ อย่างว่านะครับ พลาสติกก็ต้องดูแลดีๆหน่อยนะจะไปง้างไปอะไรไปหักมันก็จะรุนแรงก็จะหักได้นะครับ แล้วก็จะมีคู่มืออะไรต่างๆแต่คู่มือที่ผมบอกไป ในคลิปอีกช่องหนึ่งนะครับก็คือว่า คู่มือเนี่ยเขาจะเป็นภาษาอังกฤษเราก็ต้อง พยายามแปลดูนะครับหรือไม่ก็ไปหาข้อมูลในเน็ต แต่การติดตั้งนี่มันก็ไม่ได้ยากนะครับ แค่นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้มี มีน็อตมาให้นะครับ มีน็อตมาให้แล้วก็ มีรูจิ้มนะครับเห็นไหมครับอ่า จิ้ม reset ประมาณนี้เลยนะครับเห็นไหมครับ ทีนี้ มาดูตัวกล้อง แล้วก็มาดูตัวกล่อง กล่องแพ็กเกจทำมาสวยนะครับสี่เมกะพิกเซล IP Camera ตัวนี้ ตามข้างกล่องนะครับบอกว่ามี เอ ไอ นะครับ เอ ไอ ตรวจจับนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ นี่เลย นี่กล่องก็สวยนะครับ ใช้ได้นะแพ็กเกจแพ็กเกจเขาทำมาได้ดีมากนะครับ อ่ะทีนี้ก็จะมาให้ดูข้างกล่อง เห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับรองรับเนี่ย Wi-Fi นะครับ สองจุดสี่ ห้าจี Wi-Fi เราเตอร์บ้าน แล้วก็นี่ครับความละเอียดก็อย่างที่ผมบอกไปก็คือว่า ผมสเปคว่าเมื่อก่อนตอนหากล้องแรกๆเนี่ยสเปคว่าต้องประมาณ สอง สองถึงสาม ล้านพอ ดูไปดูมารุ่นล่าสุด CS ยี่สิบหก คิว เนี่ย เล่นมา สี่ ล้านนะครับ อ่ะจัดการเลยเอาสี่ล้านก่อน นะครับตัวนี้ก็เขาจะบอกวิธี ใช้เมมอะไรอะไรประมาณเนี้ยนะส่วนตัวนี้นะครับ พวกนี้ก็ สามารถพูดคุยโต้ตอบนะครับ กันได้มีไมค์มีไมโครโฟนในตัวนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ มี เอ ไอ ตรวจจับ ส่วนตัวนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปนะในคลิปที่ผ่านมาหลายๆคลิปนะครับ ก็คือว่า ถ้าเราจะใช้ไอตัวกล้อง IP Camera นะยี่ห้อ vstarcam รุ่นเนี้ยแล้วก็หลายๆรุ่นเนี่ย เราจะต้องดาวน์โหลดโปรแกรมด้วยการสแกนนะครับ ถ้าไม่สแกนเราก็เข้าไปที่นะครับ App Store หรือว่าถ้าใครเป็น Android ก็ เข้าไปดาวน์โหลดตรง Play Store นะครับ กันได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหาอยู่ละพอดาวน์โหลดปุ๊บ เราก็จะมีแอปในเครื่องใช่ไหมล่ะ ทีนี้เราก็ อ่าทีนี้เราก็ เห็นบาร์ไหมครับ บาร์โค้ด พวกพวกบาร์ คิว อาร์ code ต่างๆพวกเนี้ย นะมันจะให้เรายิงยิงเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะเจอกล้อง พอเจอกล้องเราก็สามารถ control นะครับ ผ่านมือถือได้เลยนะครับ ส่วนเมมนะครับนี่มันก็จะอยู่ด้านล่างครับ ด้านล่างตัวนี้ นะครับ เห็นไหมครับ เมมเขาจะอยู่ด้านล่างนี่เห็นไหมครับ นี่เมมส่วนตัวเนี้ยไว้กดเวลาเราต้องการ reset นะครับหรือว่า จะใช้ Wi-Fi ในตัวนะครับ เราก็กด reset ก่อนให้เหมือนกับเครื่องมาจากโรงงานก่อนนะครับ ส่วนด้านล่างก็เป็นที่ใส่เมมใส่เมมเนี่ยก็หงายนะครับหงาย หงายเข้าไปเอาด้านด้านบนที่มันเป็น อ่าเขาเรียกว่า ทองทองแดงทองเหลืองเขาเนี่ยที่มันเป็นโลหะเนี่ยหงายขึ้นก็เสียบเข้าไปนะครับอย่าไปคว่ำนะครับ รุ่นนี้หงายเสียบเข้าไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนไอตัว cover นี่ตัวนี้ผมให้เกรด เกรดถือว่าใช้ได้นะครับตัวนี้นี่เลยนะครับ อ่ะตอนนี้ โทรศัพท์แบตใกล้หมดละก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็มาให้ดูเฉยๆครับว่า ได้กล้องวงจรปิดมาใหม่ อ่า มาประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าใครอยากได้ก็ลองไปหาดูแล้วกันนะตอนนี้แบตก็จะหมดแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับ ก่อนที่จะไม่จบคลิปนะครับ vstarcam CS ยี่สิบหก คิว นะครับ